ผู้ใดมีสายตามัวบึ่งโบเห็นแจ้งตาต่อลมหรืออาการขันตาตาแดงย้อนนอนบ่หลัยเป็นแบบนี้นะไปะเฮ็ดซูทักษาก,กันเลยไป สูตรนี้นะไม่เอาจะใส่อันนี้อันนี้เป็นผักบงเด้อผักบงนี่ต้องเอาผักบงแดงเด้ออย่าเอาผักบงจีนเด้อผักบงขาวมันก็เอาเด้อเอาผักบงแดงส่วนผสมที่สองก็คืออันนี้อันนี้เป็นมะกกูดเด้อผักบงนี่ให้เอานึ่งกับมือนึ่งกับมือกับผสมกับ มะมะกูดนี่สองน่วยแล้วกัดต้มกับน้ำสองลิตรอันนี้ต้องไปล้างน้ำให้สะอาดเลอ ต้มกับน้ำซองลิตรเดอร้อมันเดือดแล้วกระป๋าไว15เทีงสาวนาทีเดอ้เดเดอเอาฝ้ามาปกเลยเดอ้อ ตอนนี้มันก็ครบวนาทีแล้วเนาะมีน้ำยาได้แล้วสูตรนี้นะดื่มได้ทั้งวันเดอ้อดื่มต่างน้ำไปเลยแล้วน้ำที่ดื่มดื่มประมดนะก็ะเก็บไว้ตู้เย็นเดอ้อ ชังซีดื่มเป็นประจำเด้อภไพอีทีมีปัญหาทางด้านสาวยตาเป็นว่านอนบรับแนะนำสูตรนีเดอร์